มาแล้วครับ ได้ตัวแล้ว รถนี่เป็นรถ FC ทาง YouTube นะครับ พี่แกก็เป็น FC ทาง YouTube ผมเหมือนกัน รถอยู่ที่อำเภอโนนไทยครับ โคราชนะคันนี้ ไปมันหมานคำคำคำคุณคุณยังงอแงครับ ใครมีรุ่นนี้ส่งมานะครับ ไม่จะเป็นหัวฮอหรือหัวเหลี่ยม ผมรับซื้อนะรุ่นนี้ครับ เน้นเป็นซูเปอร์นะครับซูเปอร์รถนอกนี่จะดีมากเลย สำหรับ FC ที่ท่านไหนที่อยากจะขายนะครับ ติดต่อผมได้นะรุ่นนี้ โอ้ ถ้าเป็นใบใหญ่นี่ลำบากเลยนะนี่ ต่อไปก็เช็ครถหน่อยครับ ตามสไตล์เหมือนเดิมครับ เช็ครถโรงงาน โอ้ ทางแคบ แคบจัด จะตกคันนาเลย ไปครับ เจอกันครับ เมืองหอมแดงครับอำเภอยางชุมน้อยศรีสะเกษเรา เจอถิ่นครับ โซ่เซอร์ก็ยังดีครับ เดินเดินไม่กระโดดนะ นี่ถ้าเกิดรถโซ่ไม่ดีสังเกตโดเดินเดินอย่างนี้ตูดจะกระดก ตุบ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 นะรถจะกระเด้งกระเด้งนะนี่เดินเงียบครับเรียบ กึบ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 เลย ช่วงล่างผ่านครับ นี่ไปก็ไปถ่ายไฮดรอลิกครับ ถ่ายกองไฮดรอลิกน้ำมันไฮดรอลิกออก PM ชุดใหญ่เหมือนเดิมครับ ตามสไตล์ของผมครับ ขายไม่ได้แล้วก็ใช้งานกันต่อไปครับ คือนิสัยผมชอบซ่อมรถแบบนี้ก็ คือนิสัยชอบเช็ครถแบบพร้อมใช้งานนะครับ เผื่อ FC ท่านไหนเอาไปก็คือไม่ให้เสียชื่อครับ ก็คือซื้อรถจากผมไปรถที่ผมใช้เองนี่มั่นใจได้แน่นอนครับ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลย เพราะว่าในการที่ผมจะเลือกรถสักคันหนึ่งเข้ามาไว้ใช้นี่ก็ต้องเลือกพอสมควรครับ ถ้าเกิดเลือกรถไม่ดีมาก็ตัวเองก็ทำงานไม่ได้ เพราะว่ารถเราต้องทำงานไปด้วยครับ ไม่ใช่ว่าเราจะจอดขาย คือรถเราต้องทำงาน ถ้าเกิดซื้อรถมาไม่ดีก็ทำงานไม่ได้ครับ ขายไป FC ก็ตามมาด่า คันนี้ก็จะไฟแนนซ์ได้ครับ 500,000 ครับคันนี้ เดี๋ยวราคารอชมอีกทีนึงครับ เดี๋ยวผมขอเช็คเก็บงานก่อน คันนี้เป็นซีเรียนสูงนะครับ ซีเรียน 26,000 นะ เป็นหัวหอซีเรียนสูง ไม่ใช่ซีเรียนต่ำนะ ดูครับ เดี๋ยวผมไปล้างขัดสีสวีวันออก ตัวดงตัวเดินก็เงียบครับ นิ่ม เสียงเครื่องก็เงียบครับ นิ่ม ทำไมเราไม่เดินไปรอตรงนู้นเลย
วันนี้มันกลับได้
อ๋อ
ฉันเริ่มมาปุ๊บถอยเข้าช่องนี้เรากลับหัวขึ้นวันนี้เลย
ไม่ผมว่าขึ้นไปขึ้นนู้นง่ายกว่า แล้วก็ถอยเข้ามาจากทางใหญ่ ถอยมาจากถนนใหญ่กว้างกว่า
ข้างหน้าก็กว้างนะเข้ามาได้เลย
เนาะ
ลองวิ่งดูยัง
วิ่งดูแล้ว
เอาอย่างนั้นก็ได้ถ้านั้นก็
เพราะว่ามันจะได้ไม่วิ่งลอดต้นไม้ไง เดี๋ยวโดนกิ่งไม้
โอ้ ไปนู่นกันเลย
นี่ครับพี่ก็เป็น FC พี่ชื่ออะไรนะ
วูดดี้ครับ
ฮะ
วูดดี้
วูดดี้ โซ่มันติดกาด เขี่ยดินด้วย ควันไม่มีเลยนะครับ เอากระจกมัวเลย ลงโรลเลอร์ก็ยังดีครับคันนี้ ใครสนใจก็ โทรเข้ามาได้ครับ 061 นะ 1234230 นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ดูรถได้ที่จังหวัดศรีสะเกษเลยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นวัด บ้านวัดใหม่วาลีหรือเปล่าครับอำเภอโนนไทยนะ โคราช นี่เราก็เดินออกมารอเทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์เราวิ่งมาจากชัยภูมิ เทรลเลอร์ก็ได้ เป็นพรรคพวกครับขอบคุณครับเสี่ยเบิร์ดส11นะครับที่มาย้ายให้ เป็นพรรคพวกกันครับ เทรลเลอร์พรรคพวกกัน ที่ยอมเสียสละมา ใครสนใจก็เรียกใช้บริการได้ครับเดี๋ยว ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ เดี๋ยวทำคลิปอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเป็นเทรลเลอร์ จากทีมงานส11นู่นครับเขามาส่งรถเขา นู่นเจ้าของรถเขาครับสี่ขาครับ เจ้าโดโด ฮะ แกขับรถนิ่ม
ขับรถอย่างนี้ โอ้ยแกไปใช้มันเถิดรวมเป็นน่ะ
นี่เจ้าของ นี่เจ้าของ
เพราะว่าอะไรมันก็เต็มมัดแค่ทำนู่นทำนี่ทำได้เนาะ
ครับเช็คอีก
เก่งเลย
ไม่เป็นไรแล้ว
เจ้านี่ยังขับรถไม่นิ่มเท่าแกเลยเนาะดูแกเดินมาน่ะ
หาเรื่องเนาะ
แกขับรถนิ่มแกขับรถมา
นี่ขับรถนิ่มเลยเว้ย
30 กว่าปีแล้ว
นี่เนาะมีลูกสักคน
มี3ครับ
มีแต่ผู้ชาย
ชาย2หญิง1
นี่ก็เดี๋ยว
ไอ้นายเห็นรถไม่นั้นมัน
ค่อยโทรไปบุรีรัมย์หางานเพื่อนทำอยู่แถวนั้น
เจ้าของ
เพื่อนจะโอ๊ตหมออยู่อะไร ศรีสะเกษเพื่อน
หลายคน
บ้านอะไรเฮ้ยโจน่ะที่มันขับ ไมโครมาอยู่ตั้งชั้นปีหนึ่งแล้วอยู่นี่ดิแต่ขับ หมอหุงเขาคัดอยู่บ้านเจ้าที่ว่ามันนั่งอยู่ที่ว่า รถคันนี้นะถ้าว่าฉันมีเงินเอาไว้นะไม่ได้ตกไปถึงมือแกหรอกคันว่า มันก็มีธรรมดามันก็ต้องซ่อมมันก็ธรรมดามันแต่ของมูนี่มันเต็มมืดเนาะ
ครับ ครับครับ
มันได้เต็มมันหายาก
เนี่ย
เด้อ ไปอยู่กูเฝ้ารถไหมลูก
ไปเฝ้ารถปะ
ฮะชอบสินะ ไม่ทำไมดอกไป มันกัดก็อยู่ไหนเห็นรถ
ไปมันมีหมา
ฉันมันไม่ไปกัดเขาดอกมันอยู่แตรถนี่แหละ
<laughs> แน่
ไปหาแม่มันเขาเห่าแล้ว
มานี่มา เดี๋ยวรถ
หูตั้งแล้ว <laughs> หูตั้งแล้ว <laughs>
เรียนมาเขา แกขับรถอย่างนิ่มเออ ไหนไรเท
ไปเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เห็นไหมลูก
ให้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
เห็นรถเด็กโคใหญ่น้องบอกเป็นโคใหญ่